นายสุริยพลนุชอนงค์อธิบดีกรมชลประทานกล่าวถึงสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาว่ายังควบคุมการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาที่อัตรา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพื่อให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำทางตอนบนและฝนที่ตกในระยะนี้และลดผลกระทบด้านท้ายเขื่อนซึ่งวันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปตรวจสถานการณ์น้ำและการบริหารจัดการน้ำที่กรมชลประทานปากเกร็ดโดยมีนางนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านทรัพยากรน้ำเข้าร่วมให้ข้อมูลโดยนายกรัฐมนตรีได้กำชับให้แต่ละหน่วยงานดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการระบายน้ำโดยเฉพาะพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำน้อยและพื้นที่เสี่ยงบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำให้ดีที่สุดรวมทั้งขอให้แจ้งเตือนประชาชนทุกครั้งก่อนจะปรับเพิ่มการระบายน้ำเพื่อให้พร้อมรับมือสถานการณ์น้ำด้านนายธเนศสมบูรณ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยากรมชลประทานเปิดเผยว่าขณะนี้ระดับน้ำบริเวณปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นจุดบรรจบกันของแม่น้ำสายหลักที่จะไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาระดับน้ำยังทรงตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยโดยได้จัดแผนบริหารจัดการน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละเจ็ดสิบซึ่งจะส่งผลกระทบในบางพื้นที่ของจังหวัดชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองและพระนครศรีอยุธยาในจุดเดิมพร้อมแจ้งให้ประชาชนในพื้นที่ตอนล่างได้แก่จังหวัดปทุมธานีและนนทบุรีบางส่วนที่อาจได้รับผลกระทบจากการระบายน้ำและน้ำทะเลหนุนขณะที่ปริมาณฝนที่จะตกเพิ่มขึ้นบริเวณพื้นที่ใต้เขื่อนระยะนี้จะเป็นตัวแปรสำคัญในการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาคาดว่าต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ไปจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ปิยาพันธ์ยางเทียนรายงาน
ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่ม เตือน หก อำเภอของจังหวัดเชียงราย เตรียมรับมือสภาวะน้ำท่วมจากน้ำกกล้นตลิ่ง นายจิรายุห่วงทรัพย์ ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี และโฆษกศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่ม หรือสปช.เปิดเผยว่ากรมอุตุนิยมวิทยา คาดการณ์ว่าในช่วงนี้จะมีฝนตกหนักในพื้นที่ตอนบนของประเทศ จนถึงวันที่ สาม ตุลาคมนี้ประกอบกับปริมาณฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในบางจุดของจังหวัดเชียงราย สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ สทนช ได้คาดการณ์พื้นที่ที่อาจได้รับผลกระทบจากปริมาณน้ำกกเอ่อล้นเข้าท่วมในพื้นที่ หก อำเภอของจังหวัดเชียงราย ได้แก่ อำเภอเมืองเชียงราย อำเภอเวียงชัย อำเภอเวียงเชียงรุ้ง อำเภอแม่จัน อำเภอดอยหลวง และอำเภอเชียงแสน และเนื่องจากพื้นที่บางส่วนอยู่ระหว่างฟื้นฟูผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งก่อน บางจุดการระบายน้ำยังสามารถทำได้จำกัด อาจทำให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว สปช.จึงแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ตรวจสอบความมั่นคงของคันกั้นน้ำบริเวณจุดเสี่ยงรวมทั้งประกาศแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ริมแม่น้ำกกให้ยกของขึ้นที่สูงเพื่อลดผลกระทบและขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากทางราชการอย่างใกล้ชิด